เสร็จ จับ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขยงเว้ย
คุบรถไปคุบรถเออ ปลาคอใหญ่เหรอ
กูป่าเนี่ยลายลี
เอา
เขาก็ยังมีแต่แสบเลยนี่ แม่นะไพ่ กูมันปักมือเองวิ่งนะแม่มาปักแม่
ใช้ละชวิง
ก็ต้องเป็นอะไรแน่ค่ะ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
มาเดี๋ยวนะ
ปลาลายดีนะพี่น้องนะ ปลาดุกปลาดุก
เพิ่มกันจะหางแย้ม
จับเลยจับเลย
หาง เฮ้ย
พูดพูดพูดไปแล้วไปแล้วไปแล้วพูด
ปลาบู ปลาบู
โอ้ย พอพ่อหน้ามาเบิด
ไปแล้ว
นี่นี่นี่เป็นน้ำหลังกูนะ
ดุก
นี่ คอใหญ่คอใหญ่ใหญ่โอ้
พูดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มุนตุ่ม
ไล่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 
มาปลาขยงคนไหน
เออใส่มาขอ
โอ้ยคน คนคนยังไง
ปลาดุกป่ะล่ะ
เอาไหม
ปักนี่หายเลย
โอ้โห
ปักนะจะเป็น
สองตัวบุนะโอเคปักมือ
โอ้
ปลาคอใหญ่
จันกูเหยียบไว้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจับไปละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ได้แล้วบอกว่า
คุบเลยคุบเลย
เอาข้างล่างก่อน
โคตรมาขอลายตัว
โอ้ไปข้างหลังมึงกันนะปลาดุกนี่
เอ้ยอย่าดึงส่ง
เอาไป
จับประคอ
แล้วคอกูก็ไปเลย
คอ
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกก่อน
บ่เอาไปดูนี่ก่อนไปได้นี่เด้
ต้มหลายเกิน
เจ็ด
ต้มหลายเกินสูง
กูปลาคอปลาคอตัวนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปลากระแยงแค่ บีบเลือด
ปลาซิวนี่นะบางคนเขาอยากเก็บอะไรนี่
บ่ติ้งอะเดี๋ยวสิว่าบางคน ปลาดุกปลา
อีรูป่า
ปลาขาว
เล่เขาปะขอ
เจ็ดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไปสิวเนาะ
ปลาคอใหญ่ อืม
ปลาดุกนะ ปลาดุกไง
ไปไปไป
เร็วเร็วเร็ว
คือมาเห็นสิหมอยดังซับซับซับ
เจ๊
ปีนี้ก็พอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ได้ทั้งหอยทั้งปูทั้งปลาเนาะ
อะไรเนี่ยตา
จับมาโหลดจับบนเงียงมาหาจับบ่ทันอยู่ซื่อๆนะ
จับบนเงียงมันมันก็ปักแต่ว่าจับอย่าง
ตัวใหญ่นะ เดี๋ยวได้สูงเขาเอาหัวมาคมลงที่ดินก่อน
เนาะ
มันบ่เห็นแล้วเว้ย
เนาะ
มันอยู่ถูกอยู่แล้ว
โอ้ปลดปลด เขาสองพันสิบแปด
เขามาเอาเนาะจริงเนาะ
ลงสีเราเนี่ยสี
บ่มีบ่มี
ลงสีเราอีกที
มีมีข้อมูลอยู่ครับ
มันน่าเปิดซื้อ
เห็น
โอ้มันไปใช่ไหม
พูดปลาเค็งมันแบบ มีบ่ล่ะ
อันนี้ป้าเอาไม่อาย
เฮ้ย ทั้งหนาทั้งหนาจะจับรถเอ้ยไหลเลยเลยเลย
เอาออกที่ไหนอีก
มันหมดต้มนะ
ไหลเลยไหลเลยรถ
ว่ารถบ่ทันเห็นพอสองสามตัว
มันมีว่าสิบได้จูบเลยนะมันป้มเพื่อสิได้อีก
สามตัว
ตัวหนึ่งสามสิบ
ปลาใหญ่อะนะ
ตัวนี้ร้อยกว่าตัวนี้
เอาขึ้นมาเบิ่งคือซูมมา
จับเลยพนะเอาออกมาให้มันเซาหนูเบิ่งเลย
ปลาปาก
อ๋อพี่เด็กแก
เออมา
มาให้เรา
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ตาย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 
ขายเอาไว้กิน
เอาสิล่ะ
เพราะคอใหญ่ได้บ่หลาย
บ่นะขายแล้วนะ
เออจับบ่ได้
ของแท้ ตัวใหญ่แหละจับบ่ได้ตัวน้อยตัวนี้จับได้อยู่ดอก
เอาไปยังเอามาเอาประคออีกทำไมเป็นแสน
เขาขายแพงกว่านี้ได้ เจ้าเห็นแต่ว่าเขาขายหั่น
เออก็คอพันกินน้ำเจ้าอะไรที่พอและหยาเห็นยังไง
เห็นแต่ว่าเขาขายแพงกว่านี้
ของมันเอาบ่ได้นะปะหนู
ถ้าว่านี่น่ะประคอเอาบ่ได้
มันตัวไป
ประคอกับปลาดู
นี่ก่อน คุณรู้บ่มี
อยู่ผม
พูด
แสนหนึ่งละฮะ
โลป้ายเลย